ครับ เหลือเวลาอีกนะครับเหลือเวลาอีก15นาที 15นาทีเพลงละ5นาทีจะได้ประมาณ3เพลง นะครับ3เพลงเพลงแรก เป็นเพลง โรงเรียนของหนู นะครับ โรงเรียนของหนู เดี๋ยวอีกเพลงนึงจะเป็นเพลงก่อนลาเป็นเพลงที่เอาไว้ซ้อมวันที่คุณครูเขาย้าย เดี๋ยวอาจจะให้คุณครูที่ย้ายไปโรงเรียนอื่น2ท่านนะครับ มาพูด เกี่ยวกับความประทับใจ แล้วก็พวกเราแสดงมุทิตาจิตให้กับคุณครูที่จะย้ายไปหมายถึงว่าอาจจะเป็นการมอบให้มอบดอกไม้ นะครับเดี๋ยวเราก็มาร่วมร้องเพลงก่อนลาสร้างความประทับใจของเด็กแล้วก็โรงเรียนวัดหัวถนนให้กับคุณครูที่จะย้ายไป แต่ส่วนอาทิตย์หน้าจะมีคุณครูมาสองท่านนะครับ เพลงโรงเรียนของหนู หนูหยิบแอมให้หน่อยไอ้ทำ สมจิตโอเค หนูทำเวรนะทำเวรนะ ว่ากูใช่ไหมอันเนี้ย1 2 3 4ไม้นี้เพราะกว่าว่ะ เสียงกูหล่อกว่า สายลมหนาวพัดโบกโบยพลิ้วดูแล้วสวยใส ใสเย็นลมเย็นไหวไหว สวยงาม บ้านอยู่ไกลทุลา กันดารโรงเรียนอยู่หลังเขามีแต่เราพวกเราไม่มีใคร ร้อนแสนร้อนยามหนาวก็หนาวถึงใจ ไม่มีผ้าห่มคลุม กาย โรงเรียนมีครูหนึ่งคนครูผู้เสียสละตนอดทนอยู่ห่างไกลความสบาย ใช่จะวอนให้เห็ ใจความสำนึกต่อเพื่อนไทยไทยกับไทยใหญ่แตกต่างกัน โรงเรียนของหนู อยู่ไกลไกลไกลอยากให้ คุณหันมอง โรงเรียนของหนู โรงเรียนนี้เนี่ยครับอยู่บนดอย นะครับแล้วก็ อากาศหนาวเนี่ยก็จะหนาวมาก หนาวแล้วก็มีครูแค่คนเดียว เป็นโรงเรียนบนดอย นะครับของเราเนี่ยมีครูเป็น10 คน นะครับแต่อยู่ที่นั่นนะครับอากาศดี นะครับ ยามร้อนแสนร้อนยามหนาว ก็หนาวถึงใจ ไม่มีผ้าห่มคลุม กาย โรงเรียนมีครูหนึ่งคนครูผู้เสียสละ ตนอดทนอยู่ห่างไกลความสบาย ใช่จะวอนให้เห็นใจความสำนึกต่อเพื่อนไทยไทยกับไทยใหญ่แตกต่างกัน โรงเรียนของหนูอยู่ไกลไกลไกลอยากให้ คุณหันมอง โรงเรียนของหนู นะครับเพลงโรงเรียนของหนู ก็ คนฟังแล้วมีมารยาทของการฟังที่ดีนะไม่มีการปรบมือให้กับนักร้องนะครับโหดนะ ต้องเรียกร้อง กูเธอคิดไหมว่าครูเหนื่อยไหมครูเหนื่อยนะ อาจจะมาการเตรียมตรงนี้แล้วก็มาเตรียมนะครับความจริงเนี่ยครูอยากให้มีคนมาช่วยนะครับ เรา วันนี้เรามีกิจกรรมกลางวันด้วยนะครับคุณครูเนี่ยต้องไปประชุมกันที่เขากก นะที่ในเมืองนะครับเพราะนั้นเนี่ยวันนี้ตอนเช้าครูเองก็ต้องมาสอน นะครับความจริงวันนี้ไม่มาก็ได้นะแต่ก็นึกถึงเด็กป.3 ที่ต้องมาสอนเขา ยังเสริม NT เขาก็เลยต้องมาพอมาเสร็จก็ต้องรีบขับรถไปในเมืองเพื่อไปประชุม นะครับอันนี้ก็เป็นความห่วงใยเพราะฉะนั้นการมาเนี้ยเหนื่อยมากนะค่อนข้างเหนื่อยนะครับ มันต้องขนกีตาร์ขนอะไรมาตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้น มันไม่ใช่ทุกคนที่ทำได้แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยก็ปรบมือให้กำลังใจครูก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ดีมากเลยขอบคุณมาก นะครับ มันจะมีน้อยนะครับ เนี่ยโรงเรียนแบบนี้ครับโรงเรียนบนดอยแบบนี้ บริเวณในส่วนของ บางครั้งเนี่ยบริษัทห้างร้านต่างเขาก็จะเอาผ้าห่มอะไรไปแจกนะครับเพราะโรงเรียนค่อนข้างจะขาดแคลนอากาศหนาวมากนะครับเขาจะมีโครงการกันไปแจกโรงเรียนบนดอย นะครับเธอลองไปดูในอินเทอร์เน็ตในโซเชียลจะมีการทำโครงการแต่ละปีบริจาคผ้าห่ม นะครับครูก็น้อยก็อยากไปอยู่ที่นั่นนะครับอันนี้ก็เป็น โรงเรียนอีกโรงหนึ่งแต่ส่วนเราเนี่ยอยู่ในพื้นที่ราบ นะครับเดินทางมาโรงเรียนสะดวกมากบางคนก็ไม่อยากจะมาโรงเรียนเลยนะ ไม่รู้นะครับมาก็ไม่ตั้งใจเรียน นะครับก็ ให้นึกถึงว่าโรงเรียนบนดอยเขามีแบบนี้นะครับ วันนั้นมาเนี่ยตั้งใจเรียนหน่อยคุณครูก็ครบเลย นะครับคุณภาพจะได้เกิด นะเชื่อไหมว่าโรงเรียนบนดอยแบบนั้นน่ะเป็นโรงเรียนที่ขาดแคลนแล้วขาดแคลนน่ะเด็กเขาเรียนดีด้วยนะครับเพราะเขารู้ ว่า ไม่มีบุคลากรเขาเลยสนใจเรียนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่ในพื้นที่ราบอะไรแบบนี้เราสนใจเรียนก็เป็นเรื่องดีอยู่แล้วนะครับอนาคตเนี่ยมันอยู่ที่เรื่องของการเรียนครับ การพัฒนาชีวิตเราได้นะครับ คิดว่ากีตาร์กูไม่เข้าหนูไปกดลูกกล้องแป๊บนึง